สวัสดีครับ อยู่กับช่อง pankoontv นะครับ วันนี้พามา ดูสนามไม่ใช่ <laughs> ดูสถานีรถไฟฟ้าที่สวยที่สุดนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินที่สวยที่สุดเนี่ยติด 4 อันดับเลยนะครับ ก็คือมี สถานีอิสรภาพเรานั่งเลยมาละ มีสถานีสนามชัย มีสถานีสามยอด แล้วก็สถานีวัดมังกรนะครับ ซึ่งวันนี้เราเพิ่งจะมาถึงก็ราวๆสัก 9:20 เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าสวยยังไงอ่ะ เมื่อกี้เราลงมาจาก รถไฟฟ้าเลยนะ แล้วเราดูนะครับนี่การตกแต่ง งานนี้เราพลาดไปนะครับ งานแสงแรกเนี่ย จัดแถววัดเลียบนะ ถ้าจะมาเนี่ย ก็มาลงที่ สถานีสนามชัยนะครับ ดูสิ สวยตรงไหน การตกแต่ง อะไรจะแปลกตาไหม นี่นะ โอ้ดูใต้หลังคา สวยนะดูดิโอ้เห็นแค่นี้ก็สวยแล้วเหรอ <laughs> ยังค่อยๆดูค่อยๆดู นี่การตกแต่ง เหมือนท้องพระโรงเลยอะในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะ นี่อ่านมาทำกันบ้านมา อ๋อตรงนี้เป็น ดูสิทำรั้วทำ สวยอะ แปลกตาแปลกตาไม่เหมือนกับ สถานีอื่นนะครับอาจจะด้วยใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลากหลายเลยนะครับก็แถวนี้ก็ นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูทางออกก่อน นี่ทางออกนะครับถ้าไปทางออกที่1มิวเซียมสยาม ทางออกที่2โรงเรียนวัดลาดบพิตรนะ ส่วนทางออกที่3ก็ไปพระราชวังไป วัดพระแก้วนะครับไปปากคลองตลาดให้ใช้ทางออกที่4แล้วก็ท่าเรือราชินีทางออกที่5นะ ไปพระบรมมหาราชวังศาลหลักเมืองกรุงเทพวัดโพก็ทางนี้ได้นะ เดี๋ยวเราเตรียม บัตรแล้วก็จะสแตมป์ออกนะครับแต่นี้เราดูก่อนอ๋อดูสิ ดูใต้หลังคาเขาอะ ฝรั่งมาเขาก็ชอบ อันนี้เป็นวอลเปเปอร์ มีลายนูนนิดๆนะ ตกแต่ง ก็สวยดีนะ นี่ชาวต่างชาติ <coughs> นี่นะครับ อ๋อมีโคมไฟสวยนะ เนี่ยนี่ชาวต่างชาติเดินมาละ นะลิฟต์เสาต่างๆก็สวยนะ เรามาดูประตูทางด้านนี้นะครับ ทำเหมือนประตูทางเข้าวังเข้าวัดเลย นะ ดูสิ กรอบรูปต่างๆเล็กๆน้อยๆเขาก็ใส่ กรอบสีทองนะ นี่เป็นประตูเปิดได้เปล่าไม่รู้นะ <laughs> ประตูเปิดไม่ได้หรอกประตูโดเรมอนเหรอทะลุ นะครับ อ๋อก็น่าจะมีประมาณเท่านี้มั้ง จะเห็นว่า ตามเสาต่างๆเขาก็ใส่เขาเรียกอะไรหัวเหรอ ก็สวยดีนะสวยดีแปลกตาดี เสาถึงแม้ว่า เขาจะสร้างอะไรมาครอบมันก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยดูดิ ก็เข้าท่าเข้าท่า สามารถ create ถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่จะสะดวกนะครับ อันนี้คั่นกลางด้วยลิฟต์โดยสารนะ นี่ถ้ามองโดยตรงก็จะเป็นอย่างนี้ ชะดานอ๋อสวยดิสวยสวย นะครับ เห็นไหม พื้นนะครับพื้นก็เป็นลักษณะไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าเราไม่ค่อยได้สังเกตเรื่องพื้นเท่าไหร่ แต่ว่าตรง หลังคาเนี่ย ดูดิสวยเลยอ่ะ เห็นไหมเหมือนไปที่วัดแถวนนทบุรีอ่ะ นะครับเนี่ย เยี่ยมเลย นี่เขาก็ อนุญาตให้ถ่ายรูปได้นะเป็นสถานีบางที่เนี่ย เขาอาจจะ ไม่ให้ก็ได้นะครับ นี่ที่นี่คือสถานีสนามชัยนะครับเป็นหนึ่งในสถานี รถไฟฟ้าใต้ดินที่มีการพูดถึงมากเลยนะ แล้วก็การออกแบบเนี่ย เหมือนกับท้องพระโรง ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ มีการประกอบ เขาเรียกเสาสะดมเหรอลงลายกระเบื้องเป็นดอกกุหลาบเอ้ยดอกพิกุลดอกพิกุล ปลายเสาประดับด้วยบัวจงกลโอ้โหดูดิ นี่เหรอ โน่นี่บัวจงกลใช่ไหมน่าจะใช่ละนะครับปิดทองคำเปลว พื้นผนังจำลองมาจากกำแพงเมือง นี่ไงกำแพงเมืองจริงด้วย ประดับด้วยเสาเสมาของพระบรมมหาราชวัง ใช้ได้ก็ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยถือว่าสวย อ่ะเดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงทางออกแล้วกันเนาะ นี่ดูเพลินๆนะครับนี่ก็เป็น ห้องออกบัตรโดยสารนะ เนี่ยเสาเสมา ใช้ได้เลยอ่ะ ตอกบัตรก่อนปึ๊บ นี่เสาเสมา ทีนี้ อ๋อเขาก็ นี่เขาก็มี ภาพต่างๆมีจุดบอกว่าควรที่จะไปถ่ายที่ไหนนี่อุโมงค์รถไฟฟ้าแห่งแรก อ๋อดูสิ เชื่อมต่อระหว่างสถานีอิสรภาพฝั่งธนนะครับไปสถานีสนามชัยฝั่งพระนคร อันนี้ก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะ มีทั้งสองฝั่งนี่ตอนนี้คนก็เดินทาง นะครับ ตรงนี้ ทางออกที่1มิวเซียมสยามทางออกที่2โรงเรียนวัดลาดบพิตรนะครับแต่เราจะไป เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เจอที่ไหนก็ แวะที่นั่นโอ้นี่ไง นี่ก็สวยนะ อันนี้ก็เป็น โอ้ เป็นเซรามิกเหรอตกแต่งดีสวยสวย นะครับ นี่ดูกันอย่างจุใจเลย นะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราเดินทางไป ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับนี่ระหว่างทางเราจะเจออะไรเราก็จะ ถ่ายมาให้ดู ตรงนี้หลังคาก็จะสมัยใหม่ละไม่มีอะไรมากมายนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ภายในบริเวณนี้เขาก็จะเปิด เหมือนกับว่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยให้ความรู้นะครับ ไปทางโรงเรียนวัดราชบพิตรนะครับ ปึ๊บน่ะ หากใครรู้แล้วก็ดูเพลินๆแล้วกันนะครับนี่ห้ามนำจักรยานคันใหญ่มาแต่ถ้าจักรยานพามาได้ เราจะออกละ โอ้ ดูตรงทางออกนะครับ เราใช้ทางออกที่2ดูหลังคาก็จะเป็นออกแบบมีเป็นลักษณะนี้ ออกทางโรงเรียน อะไรเอ่ย อ๋อออกทางวัดโพ นี่ไงเจอแล้ว โอ้แถวนี้ก็สามารถจอดรถได้ด้วยเหรอ น่าจะเป็นเวลานะนี่นะครับ ตรงข้ามเป็นมูลนิธิสมเด็จพระสังฆราช โรงเรียนสุขุมาทมุมุทิศเหรอ อ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ๋อตรงนั้นเป็นมิวเซียมสยามนะครับเนี่ย มิวเซียมสยามนะ นี่ไม่ต้องกลัวหลงเลยนะครับมีแผนผังข้อมูลให้เสร็จเรียบร้อย นี่เราอยู่ตรงนี้ ทางออกที่2นะครับนะ นี่นะครับไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพามาเที่ยวมิวเซียมสยามนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะครับนี่วันนี้ชาวต่างชาติ มาเดินเที่ยวกันนะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับเป็นวันปกตินะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว เท่าที่เราสามารถ manage เวลาได้นะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่อง pankoontv ด้วยแล้วกันนะครับจะจากกันไป ที่หน้าสถานีสนามชัยเขตนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ